สวัสดีทุกคนด้วยนะคะฟู ขอโทษที่ไม่ได้ลงคลิปยาวนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าหนึ่งขี้เกียจ ทำคลิปยาว สอง ขี้เกียจตัดต่อคลิป และก็สามไม่รู้จะทำอะไรดี และวันนี้ เราก็จะมาลงคลิปยาว ถ้า เอาอะไรไม่ใช่ พูดแบบนี้ ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะว่าวันนี้พวกเราจะมาทำอะไรกัน เพราะว่าทุนดูแค่หน้าปกทุนก็รู้แล้ว โอเค เตรียมเข้าไปกันเลย ท่อนานมาก เย้ได้ทำมาแล้ว ทุกคนอย่าสงสัยนะว่า อันด้านบนนี่คืออะไร เพราะว่า เราเผลอไป กดตรงไหนก็ไม่รู้แล้วมันก็เลยเผลอเป็นแบบนี้เลยอะ คลิปยาวไม่ค่อยลงบ่อยแต่คลิปสั้นลงบ่อยมาก โอ้ย โทรศัพท์ ยังไม่ได้ยินเสียง หรือว่า โอเครู้แล้ว โอ้อดได้ยินเสียงที่ชักชาเลย โอ้ เออ โอ้แมปแหลกมาก ที่ปีนเยอะมาก โอเค เดี๋ยว เมื่อตอนทุกคนเราเจอ หน้า หล่อ เราเจอคนหน้าหล่อ ไปก็ไม่เอา เทมันหมู นี่ไม่เอา หมูดอนก็ไม่เอา ทุน I love ทะเล I love สัตว์ทะเล ต้นเปือดนี่ดาว ไม่อยู่ มาพิมพ์ให้พ่อปีจะต้องนอนนะ โอเค ไฟช็อต วัดเปลี่ยนเพลงกลับมา ซอสซูตี้ I love ซอสซูตี้ ซูตี้ เอาจานนี้ไป ห้องพนักงานคืออะไร โอเค มีเท่าที่รู้คือ I am เข้าไปไม่ได้ โอ้ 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 แหลก แหลกมาก เข้าไม่ได้ทุกคน แหลกมากเลยฮะ โอเค เลือกที่นั่งได้แล้ว ขอเปลี่ยนเป็นโหมดที่เรียนไป ถ้วยซอสที่จิ้มแทบไม่ได้ เพราะเราเคยมาลองเล่นแล้ว โอ๊ย ไม่ได้จะมาบ้านที่เพื่อน ที่พาดโซล่า นี่ ไว้นี่เลย ไอศกรีม ไม่ อันนี้ไม่ได้จะทานไอติมเลย เอาผับไว้วันนี้ ไว้ตรงนี้ ไว้เรียงไหนก็ได้ ตอนนี้นะคะ นี่ มีจะเอาหมูหรืออะไรก็ไม่รู้มาวางไว้ตรงนี้ ไม่ได้ คุณเจ้าหน้าที่ วีขอเอาอะไรสักหนึ่งอย่าง พอดีลืมชุบฮะ แล้วผมได้ลืม คุณเจ้าหน้าที่คะ มีแค่นี้เดียวเองนะคะ ไม่ได้มีเยอะ ใช่ค่ะ ไม่ได้มีเยอะอย่างที่คิดเลย สั่งแค่หนึ่งอย่างเองฮะ มันน้ำไม่ได้แปลว่าเยอะนะฮะ นี่ตัวนวดอะไร นวดเดินเที่ยว เอาแค่นี้เองฮะ
ฉันว่าแค่นิดเดียวแก ฉันว่าแค่ไม่กี่อย่างแต่ โอ้ อ่านว่าอะไรเนี่ย นี่ไม่ใช่พนันติดแท้ นี่พนันติดปลอม
โอ้โห มาแล้ว
ตอนนี้เราไปนะ เดี๋ยวเราจะแอบไปหาทางอื่น
อย่ามีคนมาแย่งตัวนี้นะ ถ้ามาแย่งเดี๋ยวโดนแมวมาข่วน
เอา จบเลย จบเลย ขอเตียงด้วยหนึ่งคน อย่าไม่มู อย่าไม่มูฮะ
อย่า มีจะไม่จบ แต่มีจะไม่จบ ไม่คุ้ม แชทไม่ได้ ไม่ค่อยได้นะ มีแบบคล้ายๆแนวนี้เยอะมาก พี่เจขึ้นไปห้องด้านบนขึ้นยังไงเนี่ย เรียกลองขึ้นไปกัน บู ยูพร้อมเจอชะตากรรมของยูแล้วใช่ไหม เจ้าปูน้อย เจ้าปูน้อยที่ตัวใหญ่เท่าหน้า เหยียดน้ำพริกคือใส่แล้วใช่ไหม น่าจะยัง เป็นตรงสีเหลืองที่ไม่เหลือง ทุกคนรู้ไหมว่าตะเกียบมันมีสกรีนด้วยเด้อ หนึ่งอันที่เหมียวใช้อยู่ มันเป็นสีเหลือง อะไรของมันอยู่ วันว่าจะไม่มีคนโทรมานะวันเนี้ย ถ้าโทรมานี่คือจบเลยนะ